สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่สองร้อยแปดสิบเก้า หน้าที่พลเมือง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสองร้อยสามสิบแปด ผู้อยู่ใต้อำนาจปกครองจะต้องมองผู้ปกครองของตนในฐานะผู้แทนของพระเจ้า ผู้ทรงแต่งตั้งเขาเป็นผู้รับใช้แจกจ่ายของประทานจากพระองค์ เพราะเห็นแก่ความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า จงอ่อนน้อมเชื่อฟังมนุษย์ทุกคนที่มีอำนาจปกครอง จงประพฤติตนดุจคนอิสระ อย่าใช้อิสรภาพเป็นข้ออ้างเพื่อปิดบังความชั่ว แต่จงประพฤติดุจผู้รับใช้ของพระเจ้า การร่วมมืออย่างซื่อสัตย์ของเขาหมายถึงสิทธิ และบางครั้งหมายถึงหน้าที่ที่จะต้องแสดงความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจจะเกิดผลร้ายต่อศักดิ์ศรีของบุคคลและต่อผลประโยชน์ส่วนรวมได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสองร้อยสามสิบเก้า เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องร่วมมือกับผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมือง เพื่อผลประโยชน์ของสังคมด้วยจิตตารมณ์แห่งความจริง ความยุติธรรม ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเสรีภาพ ความรักและการรับใช้ชาติเกิดจากหน้าที่ต้องแสดงความกตัญญูและความรัก การยอมอยู่ใต้อำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมาย และการรับใช้ผลประโยชน์ส่วนรวม เรียกร้องประชาชนให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนในชีวิตสังคมการเมือง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ การอยู่ใต้อำนาจปกครอง และการร่วมรับผิดชอบเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมในทางปฏิบัติเรียกร้องให้จ่ายภาษีอากร ใช้สิทธิเลือกตั้ง ป้องกันประเทศ
จงให้ทุกคนตามสิทธิของเขา จงเสียภาษีแก่ผู้มีสิทธิรับภาษี จงเสียค่าธรรมเนียมแก่ผู้มีสิทธิเก็บค่าธรรมเนียม จงเกรงกลัวผู้ที่ควรเกรงกลัว จงให้เกียรติแก่ผู้สมควรจะได้รับเกียรติ คริสตชนอาศัยอยู่ในบ้านเมืองของตน แต่เป็นเหมือนคนต่างด้าว มีทุกสิ่งรวมกันเหมือนกับผู้อื่นในฐานะพลเมือง และทนทุกอย่างเหมือนกับคนต่างชาติ ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้ แต่วิธีดำเนินชีวิตเกินกว่ากฎหมาย พระเจ้าทรงตั้งเขาไว้ในตำแหน่งที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นักบุญเปาโลเตือนเราให้อธิษฐานภาวนาและขอบพระคุณเพื่อกษัตริย์และทุกคนที่มีอำนาจปกครอง เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สงบสุขราบรื่น เป็นชีวิตที่มีเกียรติด้วยความเคารพเลื่อมใสต่อพระเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เท่าที่จะทำได้ ประเทศที่ร่ำรวยกว่าจำเป็นต้องรับคนต่างด้าวที่แสวงหาความปลอดภัยและรายได้ที่จำเป็นสำหรับชีวิตที่เขาไม่อาจหาได้ในที่อยู่ดั้งเดิมของตน ผู้มีอำนาจปกครองต้องเอาใจใส่ถึงสิทธิตามธรรมชาติที่เรียกร้องให้ผู้มาเยือนต้องได้รับการปกป้องจากผู้ที่ต้อนรับเขา
เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมที่เขาต้องรับผิดชอบ ผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมืองอาจวางเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ต่างๆไว้ในการใช้สิทธิของผู้ลี้ภัย โดยเฉพาะเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ลี้ภัยต่อชาติที่ต้อนรับเขา ผู้ลี้ภัยจำเป็นต้องมีความกตัญญูรู้คุณ เคารพนับถือมรดกทางวัตถุและจิตใจ ปฏิบัติตามกฎหมายและยอมรับภารกิจของชนชาติที่ต้อนรับด้วย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ประชาชนจำเป็นต้องเคารพมโนธรรม ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมือง เมื่อข้อกำหนดเหล่านี้ขัดกับข้อเรียกร้องของระเบียบทางศีลธรรม ขัดกับสิทธิพื้นฐานของบุคคล หรือขัดกับคำสั่งสอนของพระวรสาร การขัดขืนไม่ยอมเชื่อฟังผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมือง เมื่อข้อเรียกร้องของอำนาจปกครองเหล่านี้ขัดกับข้อเรียกร้องของมโนธรรมที่ถูกต้องเช่นนี้ มีเหตุผลสนับสนุนจากความแตกต่างระหว่างการรับใช้พระเจ้าและรับใช้ชุมชนทางการเมือง ของของซีซ่าจงคืนให้ซีซ่า และของของพระเจ้าก็จงคืนให้พระเจ้าเถิด เราต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์
เมื่ออำนาจทางบ้านเมืองบังคับประชาชนเกินขอบเขตอำนาจของตน ประชาชนก็ไม่ควรปฏิเสธข้อเรียกร้องนั้น ถ้าข้อเรียกร้องเป็นประโยชน์จริงๆแก่ชุมชนส่วนรวม แต่เขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิของตนและของเพื่อนประชาชน ขัดสู้กับการใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้องของผู้มีอำนาจปกครองภายในขอบเขตที่กฎธรรมชาติและกฎของพระวรสารจำกัดไว้
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม การใช้กำลังอาวุธขัดขืนการเบียดเบียนจากอำนาจปกครองไม่เป็นการถูกต้อง เว้นแต่ว่าจะมีเงื่อนไขต่อไปนี้ทุกข้อ คือ หนึ่ง ในกรณีที่เป็นที่ชัดเจนว่าสิทธิพื้นฐานถูกล่วงละเมิดอย่างหนักและอย่างต่อเนื่อง สอง หลังจากที่ได้ใช้ในวิธีการอื่นๆ ทุกอย่างแก้ไขแล้วไม่สำเร็จ สาม ต้องไม่ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายมากกว่าเก่า สี่ เมื่อมีความหวังสมเหตุสมผลว่าจะประสบผลสำเร็จ ห้า ถ้าเห็นว่าไม่อาจจัดหาวิธีแก้ไขอื่นที่ดีกว่าได้อีกแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า